สวัสดีค่ะทุกคน
ไม่ครับทำงานอยู่แล้วมา
มาไลฟ์ ในเพจ Miss Grand
ที่ว่าไซเนีย
แล้ว นะ แป๊บนึงนะคะ
มีคนมานี่
สวัสดีค่ะทุกคน ใส่แว่นก่อน โอเคเดี๋ยวมันไม่เท่ นะคะ โอ๊ย โอเคทุกคนตอนนี้ขอฝากทุกคนนะคะช่วยแชร์ไลฟ์ให้พี่ฟ้าก่อนมา แชร์ไลฟ์กันก่อน วันเกิดเดี๋ยวพี่ฟ้าแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่ง แชร์แล้ว แชร์กันหรือยังฝากแชร์ไลฟ์ก่อนนะทุกคนครับ
ต่างกันแค่ไหนวะ
ฝากแชร์ไลฟ์ก่อนนะครับ สวัสดีค่ะทุกคน Say hi my Inter fan สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะไม่ได้มาไลฟ์ในเพจ Miss Grand นานมากนะคะ
อันนี้คือ
ฝากความคิดถึงถึงทุกคนด้วยเนาะแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกก็คือเมื่อวานบอสเขาก็ได้ไลฟ์นะคะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับวันเกิดพี่ฟ้าไปแล้วในวันที่17กุมภาพันธ์ซึ่งเดี๋ยววันนี้พี่ฟ้าจะมาอธิบายด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะ
ข้างบน
FF ได้เลยในไลฟ์นี้
น้ำกด
แต่ก่อนอื่นฝากช่วยแชร์ไลฟ์ก่อนได้ไหม ฝากช่วยแชร์ไลฟ์ก่อนได้ไหมคะ แชร์ให้พี่ฟ้าก่อน แชร์แล้วครับน่ารักที่สุดเลยนะคะคนน่ารักก็น่ารักจริงๆนะคะแล้วก็วันนี้นะคะพี่ฟ้ามางานที่อุบลนะคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะที่ยงสงวนเหมือนเดิมเหมือนคราวที่แล้วที่เคยมาอีเวนต์ของซันซิลแต่วันนี้เรามาอีเวนต์ของซิตรานะคะซึ่งก็เป็นสินค้าอยู่ของในเครือยูนิลิเวอร์นั่นเองนะคะใครอยากมาหาพี่ฟ้าบ่าย 2ในวันนี้นะคะที่ยงสงวนนะคะอุบลราชธานีมาหาได้เลยนะจ๊ะไม่เป็นไรข้างในพี่มีบาร์อยู่ มีบาร์ support อยู่ ไม่ได้ยินเสียงลองเข้าแล้วออกใหม่ดูนะคะ อ่ะมาเดี๋ยวบอกก่อนละกันนะคะว่าวันเกิดพี่ฟ้าวันที่17กุมภาพันธ์เนี้ย จะมีกลุ่มปิดสำหรับใครที่มาไม่ได้นะคะเราจัดที่ MGI Hall เหมือนเดิมเลยนะคะ MGI Hall นึกภาพไม่ออกก็คือโชว์ DC นั่นแหละนะคะแต่ว่าเป็น hall ของ MGI งงปะไม่งงเนาะ ซึ่ง เวลาเราจะมี2ช่วงค่ะจะมีช่วงเย็นนะคะบ่ายถึงเย็นนะคะแล้วก็จะมีช่วงกลางคืนนั่นเองนะคะสวัสดี 3,000 คนด้วยนะคะน่ารักสุดๆฝากแชร์พี่ฟ้าหน่อยละกันเนาะนานๆจะมาไลฟ์ในเพจ Miss Grand นะคะ ช่วยกันอยากให้คนมาวันเกิดเยอะๆแล้วก็ถ้าเป็นไปได้สามารถที่จะ F บัตรหรือกลุ่มปิดในไลฟ์ที่พี่ฟ้าไลฟ์อยู่นี้จะดีมากๆเลยนะคะกลุ่มปิดใครที่มาไม่ได้วันที่ 17 กุมภาพันธ์นะคะที่ MGI Hall มาไม่ได้299 บาทค่ะพิมพ์299ได้เลยระบบจะดูดนะคะเพจจะดูดไปเองนะคะหรือว่าถ้าระบบไม่ดูดก็ลองทักเพจที่พี่ฟ้าไลฟ์อยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะหรือว่าใครที่สะดวกมาซึ่งในพี่ฟ้าก็ภาวนาสาธุขอให้มากันให้ได้เพราะว่าอยากให้ทุกคนมาจริงๆถ้ามาได้นะคะมันจะมีอย่างนี้มันจะมีช่วงบ่ายถึงเย็นนะคะในวันที่17ซึ่งบ่ายถึงเย็นเนี่ยจะเป็นสำหรับคนที่ซื้อบัตร VVIP นะคะคือ 3,500 บาท 3,500 บาททำอะไรได้บ้างคืออยู่ได้ทั้งวันค่ะอยู่ได้ตั้งแต่ช่วง กิจกรรม meeting ที่เป็นใครที่อยากจะเอาของขวัญมาให้พี่ฟ้าอยากจะมาอวยพรอยากจะมาถ่ายรูปให้ได้รับกับมือนะคะ ซึ่งบัตร 3,500 ก็พิมพ์ 3,500 ได้เลยนะคะแล้วก็เท่ากับจำนวนใบได้เลยนะคะ 3,500 อยู่ได้ทั้งวันค่ะคือจะอยู่ได้ถึงช่วงรำวงตอนเย็นกิจกรรมตอนกลางคืนด้วยนะคะ แล้วก็กิจกรรมตอนเย็นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวบอกให้ฟังก่อนว่ากิจกรรมตอนเย็นเนี่ยจะมีซุ้มต่างๆคือวันที่17เราจัด2ฮอคือจะมีฮอเล็กแล้วก็ฮอใหญ่ใช่ไหมคะฮอเล็กด้านนอกเนี่ยเราจะมีซุ้มปาโป่งต่างๆนะคะอาจจะมีกิจกรรมงานวัดแบบเบสิกทั่วไปแล้วก็มีอาหารเครื่องดื่มพร้อมจัดจำหน่ายนะคะห้องน้ำสะดวกมีที่จอดรถอะไรเรียบร้อยสำหรับใครที่กังวลในเรื่องที่จอดรถหรือมีอาหารมีเครื่องดื่มขายไหมมีให้เรียบร้อยแล้วก็มีกิจกรรมตรงฮอเล็กให้เล่นก่อนนะคะก่อนที่เราจะเริ่มงานตอนเย็นนั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับบัตร 1,500 บัตร 1,500 จะไม่ได้มาในช่วง meeting นะคะคือจะมาเจอกันทีเดียวเลยคือตอนเย็นแต่ว่าจะไม่ได้ส่งมอบของขวัญวันเกิดให้พี่ฟ้าโดยตรงเขาจะมีโต๊ะให้นะคะสำหรับแฟนคลับบัตร 1,500 ที่อยากจะเอาของขวัญให้ก็วางไว้ที่โต๊ะได้เลยก็จะจัดเก็บไว้ให้พี่ฟ้าเดี๋ยวพี่ฟ้าจะมารับนะคะตอนเลิกงานอีกทีหนึ่งนะคะแต่ใครที่อยากให้กับมืออยากอวยพรอยากถ่ายรูปนะคะก็ F บัตร 3,500 ซึ่งจะเจอกันก่อนในตอนบ่ายนั่นเองนะคะ กิจกรรมงานรำวงนะคะก็จะมี เขาก็จะมีสาวรำวงซึ่งเราก็จะเห็นอยู่ที่ประกาศนั่นแหละสาวรำวงก็จะมี ตั้งแต่ปีน้องๆปี 2022 23 นะ22 ก็รุ่นพี่ฟ้าเนี่ยพวกชมพู่หนูดีชาลอตไฮ ทีน่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามป้ายที่เขาทำประกาศเลยนะคะแล้วก็ปี 2024 ก็รู้สึกจะมี มีนา แล้วก็มี อุ้มนะคะแล้วก็น่าจะมีน้องๆท่านอื่นอีกที่แล้วก็มีสแน็คด้วยนะคะรวมถึงก็มีพิชชี่มีมีนะคะ ก็น่าจะมากันเยอะอยู่รวมถึงปีน้องๆน้องๆปี 2024 นี้พี่ฟ้าไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมีใครมาบ้างหรือเปล่านะคะซึ่งงานนี้ก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันเพราะนอกเหนือจากได้เจอพี่ฟ้าได้เล่นสนุกกับพี่ฟ้าแล้วก็ยังได้เล่นกับน้องๆคนอื่นด้วยเพราะว่าคนที่เป็นสาวรำวงเนี่ยใครที่อยากจะไปเต้นกับน้องๆเขาจะมีกติกาก็คือว่าก็ซื้อพวงมาลัยไปคล้องอันนี้ไม่รู้ว่าคล้องกี่พวง ถึงจะได้เต้นกับใครใครอยากเต้นกับใครก็ไปคล้องกับเขาเองส่วนคนที่อยากเต้นกับพี่ฟ้าเดี๋ยวเรามาว่ากันที่งานไม่มีเวทีค่ะรำวงย้อนยุคก็จะไม่มีเวทีเพราะว่าเขาก็อยากให้ทุกคนทั่วถึงเหมือนกันแล้วก็กลัวในเรื่องของแบบว่า มันเบียดเดี๋ยวมันเบียดกันแล้วมันตกหรือมันเกิดอุบัติเหตุได้อะไรเงี้ยก็เลยจัดเป็นเหมือนแบบเป็นลานที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้หมดเลยคือช่วงตอนเย็นบัตร 1,500 กับ 3,500 เนี่ยก็คือจะมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเลยคือจะยืนตรงไหนก็แล้วแต่ว่าใครมาเร็วใครมาช้าใครเข้าฮอช้าใครเข้าฮอเร็วนะคะไม่ได้ fix ที่นั่งนั่นเองเป็น free seat นะคะหรือจะยืนเต้นก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะคะฝากแชร์ไลฟ์ด้วยนะคะ แต่ว่า บัตร 3,500 ก็คือความพิเศษ เดี๋ยวบางคนอาจจะงง 3,500 พิเศษกว่า 1,500 ยังไงก็คือ 3,500 จะได้เจอกันก่อน ตอนที่พี่ฟ้ามีสติ นะคะก็คือช่วงบ่ายโมงซึ่งเราจะมาถ่ายรูปนะคะแล้วก็ได้รับของขวัญนะคะแล้วก็มีการแบบว่าอวยพรกันต่างๆก็เรียกง่ายๆคือมี meeting ก่อนนั่นแหละนะคะแล้วก็ได้เจอกันตอนเย็นมาเต้นมาอะไรด้วยกันสนุกด้วยกันนะคะว้าว
ขอบคุณค่ะ
กินกันให้ฉ่ำ
กินได้ใช่ไหม ได้เลย
นะคะส่วนบัตร 1,500 เนี่ยก็คือจะไม่ได้มอบกับมือนะคะแล้วก็ส่วนแฟนคลับบ้านไหนนะคะที่อยากจะจัดบูธให้พี่ฟ้าคือกองเขาจะมีสถานที่ให้จัดบูธให้ตรงหอเล็กก็จะมีราคาในการจัดบูธ 20,000 บาทซึ่งตอนนี้เนี่ยมีชำระโอนเงินมาแล้ว3บ้านด้วยกันนะคะ ใครที่อยากจะจัดเพิ่มไม่จำเป็นจะต้องเป็นกลุ่มแบบว่าแอดมินแต่ละบ้านก็ได้นะถ้าสมมุติว่าเรามีเพื่อนที่ เป็นแก๊ง10คนหรือ20คนแล้วอยากจะจัดบูธให้พี่ฟ้าก็สามารถจัดได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านไหนแต่ว่าก็จะมีกติกาก็คือเขาก็จะมีพื้นที่ ให้ซึ่งก็จะมีการจัดเก็บเงิน 20,000 บาทนะคะก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะในการทักแชทหรือว่าในไลฟ์นี้ได้เลยนั่นเองนะจ๊ะ
ทวนราคาอีกรอบไหม
ฝากด้วยละกันฮะ
ทวนราคาบัตรอีกรอบหนึ่ง
ทวนอีกแล้วเหรอ ทวนกลับมาอีกแล้วเหรอ
เห็นได้เท่าไหร่209
บัตรเนี่ยจริงๆก็คือบัตร 3,500 พี่ฟ้าไม่แน่ใจว่าจะมีการ F หน้างานได้หรือเปล่าเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีของอะไรแจกบ้างอันนี้เขาก็ยังไม่ได้เคาะอาจจะมีการแจกโปสการ์ดหรือของแบบ gift set น่ารักน่ารักสำหรับคนที่เป็นบัตร VVIP นะคะซึ่งบางทีมันอาจจะมีจำนวนจำกัดแต่บัตร 1,500 จริงๆคิดว่ามันเติมได้เรื่อยๆในหน้างานอยู่แล้วแต่จริงๆเราอ่ะก็ไม่รู้ว่าคนจะมา มากน้อยแค่ไหนเป็นไปได้อยากให้ทุกคนเก็บสิทธิ์ตัวเองไว้ก่อนในการชำระเงินซื้อบัตรไว้ นะคะ 1,500 ตอนนี้ยังเห็นแต่299ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะแสดงว่าคนที่รอดูอยู่ทางบ้านก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแต่ยังอยากเห็นคนที่เอฟบัตรนะคะ 1,500 แล้วก็ 5,000 อ่ะเอ้ยไม่ใช่ 5,000 5,000 นี่อะไรวะ
3,500
3,500 พี่ฟ้าหนูอยากเต้นกับพี่โอเอพี่โอเอก็มาค่ะพี่ฟ้าดาวก็มาปวดหัวว่ะ นะคะพี่ฟ้าดาว confirm มาแล้วว่ามาเพราะเขาบอกว่าแฟนคลับก็คือบอกว่ามึงถ้าแฟนคลับมึงอยากเจอกูเดี๋ยวกูมาอะไรเงี้ยก็เลยจัดให้มาแล้วค่ะคุณพิมพ์ 1,500 น่ารักที่สุดอยากเห็น 3,500 สัก3คน นะคะแล้วก็วันนี้ใครอยากเจอพี่ฟ้านะคะมาเจอได้ที่ยงสงวนนะคะที่อุบล
ยงสงวน
ยงสงวนนะคะอุบลราชธานีนะคะตอนนี้ใครอยู่อุบลหรือจังหวัดใกล้เคียง งานจะเริ่มบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะคะวันนี้นะเดี๋ยวพี่ฟ้ากินอาหารเสร็จก็จะเปลี่ยนชุดแล้วเราก็จะ เดินทางไปที่งานกันนะคะ เอาจำง่ายๆเลยนะบัตรมี2ราคาค่ะ 3,500 3,500 มี meeting ตอนบ่ายก่อนนะคะอยู่ได้ทั้งวันอยู่ได้จนถึงกลางคืนเลย 1,500 อยู่ได้แค่ตอนกลางคืนช่วงรำวง มีแค่นี้นะจ๊ะ แล้วก็ใครมาไม่ได้กลุ่มปิด299ใครอยากจัดบูธนะคะบูธละ 20,000 บาทนั่นเองตอนนี้มี3บูธแล้วนะคะน่าจะเป็น3บ้านด้วยกัน ยังได้อีกนะ ขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ไปพี่อยากอวยพรผ่านทางไลฟ์ขอให้อิงฟ้าผ่านสิ่งไม่ดีไปอย่างสวยงามสู้ๆขอบคุณมากเลยนะคะไม่เป็นไรค่ะคนที่มาไม่ได้ไม่เป็นไรเข้าใจได้อย่างสุดซึ้งเลยนะคะแต่ว่าฝากดูผ่านทางกลุ่มปิดแล้วกันเนาะ 299 ได้เลยนะจ๊ะดูกลุ่มปิดก็ได้นะคะเรามาจริงๆอยากให้ทุกคนมาอยู่แล้วมัน1ปีมี1ครั้ง1ปีมี1ครั้งแล้วก็เราไม่ค่อยได้เจอกันด้วยในต้นปีนี้ ต้นปีนี้แทบจะไม่ค่อยได้เจอกันเลยก็เลยอยากให้ทุกคนได้มาเจอกันในวันสำคัญมันสำคัญจริงๆเนาะแล้วก็ กว่าจะได้คิวของฮอมาตอนแรกก็คือขอแล้วขออีกนะคะแล้วก็วันอีกที่ตอนแรกจะจัดวันนี้แล้วก็แฟนคลับส่วนมากสะดวกวันที่17 17เราก็มีการไปคุยไปเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างมากๆเพื่อให้สิ่งที่ได้สิ่งที่ลงตัวที่สุดก็คือวันที่17กุมภาพันธ์จริงๆพี่ฟ้าเกิดวันที่15กุมภาพันธ์นะคะไม่ได้เกิดวันที่17แต่ว่าคิวฮอเนี่ยมันไม่ได้จริงๆนะคะ ก็เลยมาจัดวันที่ 17 แทนนะคะ ฝากบอก inter fan ด้วยละกันนะคะสำหรับใครที่คอมเมนต์บอก inter fan เป็นไอ้นี่ได้นะ ภาษาอังกฤษนะคะ For my inter fan, if you want to come join for my birthday 17 February next month, you can comment number 1500 or VVIP ticket VVIP 3500. I hope my the fans in the world, my Charlie, come to my birthday because I have a good time moment. Come, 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 come. Xin chào Việt Nam. กินไปด้วยแล้วกันนะคะอ่ะใครอยากถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ถามแล้วก็พูดคุยได้เลยระหว่างนี้เราขอหม่ำๆไปด้วย ปลาหมึกดีอ่ะ F กลุ่มปิดได้เลยค่ะโอ F กลุ่มปิด299ได้เลยครับ299ได้เลย อยากไป3,500แต่ไปไม่ได้ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไรค่ะ ใครมาไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ถ้าไม่สะดวกจริงๆนะคะ F กลุ่มปิดก็ได้ เราไปเจอกันในกลุ่มปิดนะคะ มีวงดนตรีสนุกสนานนะคะ พูดเลย ปกติเราจะเห็นแต่แบบว่าเราร้องรำทำเพลงกันเองใช่ไหม แต่ว่าวันเกิดพี่ฟ้าก็อยากจะให้มันเป็นรำวงย้อนยุคที่มีกลิ่นอายของความเป็น รำวงย้อนยุคจริงๆ เราเลยจ้างแบบไทยรถแห่มา ไม่ใช่สิ โชครถแห่ใช่ไหมคะ ซึ่ง ความเป็นมืออาชีพของเขาในด้านการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเราว่ารำวงย้อนยุคถ้าเราไปเปิดดูใน YouTube อะยังไงมันก็ขึ้นเขาอันดับต้นๆอยู่แล้ว ซึ่งได้คิวเขามาก็เป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะคะ มันสนุกอยู่แล้วอะคืออยากให้ทุกคนโฟกัสในเรื่องของ งานวันเกิด แล้วก็ความสนุกสนานที่จะเกิดขึ้นกับ น้องๆ Miss Grand แล้วก็รวมถึงโมเมนต์ในช่วง วันเกิดพี่ฟ้า
ขอบคุณค่ะ
จบ
แล้ว
พี่ฟ้าดาวสวยมาก สวยจริงเดี๋ยวจะชวนมาลงมิสแกรนด์อยู่เนี่ย แล้วมาไปฝึก ขายของก่อน มีครบหมดแล้ว เหลือ business ที่ จะต้องแข็งแรงมากๆวันเกิดก็คือไม่ได้มีแค่เพื่อนๆที่เป็นมิสแกรนด์อย่างเดียวนะ มีเพื่อนๆนอกวงการของพี่ฟ้ามาด้วยเยอะแยะมากมายใช่แล้วค่ะโชครถแห่สนุกมากๆเพราะเสียงเขาเพราะ
แอทีค่ะ
ใช่ครับ
เสียงเพราะ
ช่องที่ไหนช่อง
เพจมิสแกรนด์ มิสแกรนด์ไทยแลนด์
ครับผมFor my inter fan, you can buy ticket at Line application
แอด
at Miss Grand. You can download application Line and at Miss Grand. จริงๆอยากให้ inter fan ที่เป็น บ้านแบบมามีแบบว่าจัดบูธน่ารักน่ารักรวมกันด้วยนะสำหรับ inter fan อะไรเงี้ย ไม่รู้เขาจะมีจัดบูธหรือเปล่า ไม่เคยดูรำวงย้อนยุคเลยต้องมาค่ะ อย่าลืมพิมพ์399และ 1,000 เอ้ย3,500นะคะแล้วก็ 1,500 บาท เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยละกันนะคะ นี่คือเอ็นวากาเมะ มาได้เรื่อยๆนะทุกคนพิมพ์มาได้เรื่อยๆเลย Close group
ไม่
error
แอดมินบอกแอดมิน
แอดมินครับเดี๋ยวฝากเช็ค กลุ่มปิดให้ด้วยนะฮะ จริงๆกลุ่มปิดพี่ฟ้าถึงบอกว่าถ้าสมมุติว่าพยายาม F ได้ภายในช่วงแรกๆที่ไลฟ์อาจจะดีมากคือมันจะเข้าไป standby รอในกลุ่มปิด เร็วอะแต่ถ้าสมมติว่าทุกคนไป F กลุ่มปิดตอนช่วงใกล้ๆจะวันเกิดใช่ไหมบางทีมันจะรอเข้ากลุ่มหรือบางที error บ้างเพราะคนมันเข้าเยอะชนกันหรือว่าบางทีมันแบบ ช้าบ้างเข้าไม่ทันบ้างเป็นไปได้ก็คือ F ได้ตั้งแต่ช่วงนี้เลยเราจะได้เข้าไป standby สบายใจอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มปิด299ค่ะที่รัก399พูดผิด299 299นะคะ แล้วก็ บัตรนะคะ 3,500 กับ 1,500 นั่นเองนะคะ คืนก่อนฝันด้วยฝันว่าคนมางานวันเกิดเยอะมากนะคะ
พิมพ์แค่รองู
สี่
คืนก่อนฝันว่าคนมาวันเกิดเยอะมากไม่รู้มาจากไหนกันไม่รู้ว่า วันจริงคนจะมาเยอะหรือเปล่า แต่อยากให้มาเพราะนี่คิดว่าปีหน้าอาจจะไม่ได้จัด อยากเว้น ไว้สักปีหนึ่ง แต่ก็ดูสถานการณ์ก่อนว่าจะยังไงแต่เป็นไปได้ปีหน้าอาจจะ ยังไม่ได้มีแผนในหัวว่าจะจัดอะไรเงี้ย ปีหน้าอยากไปทำที่มันเป็น feel แบบ การกุศล ลงทานอะไรเงี้ย
ทำไงดี
หวาน
แต่มันจะไหม้ไหม
ดีกว่า
ไม่
แล้วโอเคนะ
เพราะฉะนั้นปีนี้ จัดแน่ๆมากันเยอะๆนะคะ
ขึ้นสูง
เพราะปีหน้าไม่รู้ว่าจะ ยังไงดี
ไม่หรอก
วาซาบิ
เราสักเดี๋ยวดี
อันนี้มิโซะกับวาซาบิซาเกะค่ะ
ที่ทำนะคะ อันนี้คือใบอะไรคะ
ใบบัว
มันเป็น
299เยอะมาก
ต้นไม้เหรอ
เป็นใบไม้ค่ะ
155 35 1 500 3 500มาสักหน่อยสิ
หนูไม่รู้อะไร ไม่รู้กี่
ไอ้เศร้า เหมือนกบเลยอะ
เหมือนปลาปักเป้า เพราะมันฟู
เท่าหน้าซะเลย พี่ซันเอาปูมาเดี๋ยวให้มันเดือดก่อนเลยเดี๋ยวค่อยเอาปูมา
อืม
อิงฟ้า so beautiful thank you ขอบคุณนะคะวันนี้จะมาลุคไหน
นี่ ต้นหน้า
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะจริงๆหน้าผมก็ประมาณนี้แหละฮะ ชวนพี่ก้อยกับพี่เจฟมาด้วยชวนเจฟแล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาจะติดงานหรือเปล่า ชวนแล้วแต่ไม่รู้จะติดงานไหมแต่พี่ก้อยเดี๋ยวว่าจะชวนตอนที่เดี๋ยวพี่ฟ้ามีคิวถ่ายละครบางกอกคณิกาวันที่
9
29 30 29 30เดี๋ยวชวนว้ายมาแล้ว
เท่ากับสามเหรอ
1,500เท่ากับ3ขอบคุณนะคะน่ารักจังเลยกดไลค์ให้ด้วยอ่ะ
ต้องเท่ากับสามหรือเปล่า
เท่ากับ3นะจ๊ะเดี๋ยวพิมพ์ใหม่นะ คุณวันวัดทองใช่ไหม พิมพ์1,500เท่ากับ3นะคะไม่งั้นระบบจะไม่ดูดมันจะไม่มีสแลชครับ ไม่มีสแลชนะคะพี่ฟ้ากินอะไรกินซูชิฮะเป็นทางแบรนด์เขาเตรียมไว้ให้นะคะ เมื่อกี้จะพูดเลยนะอ๋อ พี่ก้อยกับน้องชาเลตนะคะแล้วก็พี่ๆท่านอื่นก็คือเราไม่รู้ว่าเขาจะติดงานหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเข้าตาก็ไม่รู้
เอาเลย
มีปะป้าเนี่ย
ไม่มีแล้ว กับพี่ใหม่
พี่กดปะ
อื ไม่มีอะ
พี่ชอนมีกระจกปะ ขอกระจกหน่อย ไม่รู้เขาจะติดงานกันหรือเปล่าเพราะว่ากุมภาเป็นช่วงงานเยอะมาก พี่ๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวชวน แล้วเดี๋ยวชวนเจฟบอกว่า
อืม
เธอมาวันเกิดฉันด้วยนะวันที่17ถ้าเธอว่าง นางบอกเออฉันเกิดเดือนมีนาเธอมาวันเกิดฉันด้วยนะที่ไหตี้เหล่าเซ็นทรัลเวิลด์
ไปไหนดีเรา
ไหตี้เหล่า ถามว่าจัดที่ไหนไหตี้เหล่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
มันพี่น้ำหอม
แป๊บนึงนะทุกคนเลยเขาตาเขาไม่รู้
ใส่จาน เดี๋ยวเอาออกใส่จานให้นะ
ได้ค่ะ น้องดูแบบเดือดดาล
Love you, love you too guys. Love you too guys. Have a good day.
เอาออกก็ได้ค่ะ
I cannot buy the line app give me error.
อืม
But you can buy หน้างานอะจะพูดว่าอะไรดี But you can come in the MGI Hall event 5th 17 February.
อีเวนต์
You can come and then you can buy ticket
At the event
at the event. For my interfans, if you can download Line application earlier, cannot buy in application, you can come and buy at event.
ตามโปสเตอร์เลยค่ะ
สามารถซื้อบอกฝากบอก inter fan ด้วยนะว่าเขาสามารถซื้อหน้างานได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าฝากไม่รู้จะฝากซื้อใครหรือว่ามาไม่ได้จริงๆอ่ะ เอ้ยหรือว่าโหลดไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย พิชชี่ก็มา your girlfriend พิชชี่ no she's my bed sitter.
ขอบคุณที่ไป 18ไม่ได้ใส่นานแล้วเลย
เป็นอะไรอย่าง
แต่
Bed my sister.
เป็น น้ำจากสาวแก่ก็ต้องสอบ
รับน้องสาวแกรน
อัลบั้มรับน้องใหม่
ปีนี้ตั้งใจจะไปคุณพ่อมาอ๋อคุณพ่อป่วย
รับน้องใหม่สาวแกรน 2024
รอในกลุ่มปิดขอให้คุณพ่อหายไวๆนะคะ
เออพี่มีเจอวันแรกเลยว่า
คุณอังกุล
ที่กลับมา
ขอให้คุณพ่อหายไวๆนะครับ22ไปทุกคนไหมคะคิดว่าอาจจะเกือบค่ะจะมีน้องๆบางคนที่เขาติดภารกิจจริงๆก็จะไม่ได้มา
อืม พี่กับสามี
พี่เช็คไลน์
บอกแอดมิน
แพลตฟอร์ม report and แอดมินเดี๋ยวเช็คไลน์ให้พี่ฟ้าหน่อยนะเพราะว่าเหมือน inter fan เขาน่าจะมีปัญหาในการเขาบอกว่าเหมือนไลน์มัน แอดมิดแกนมันโหลดไม่ได้แบบ error อะไรเงี้ย โอเค I tell with admin wait a moment please. Before are you coming back to Philippines then it will be maybe I don't know for sure when but maybe next year จะได้ไปฟิลิปปินส์อีกปะคิดว่าคงไม่
รอดูอัปเดตค่ะ
บีบมะนาวลงไปในซุป
ไลน์มีปัญหา inter fan ซื้อไม่ได้ โอเคเดี๋ยวพี่ฟ้าบอกแล้วเมื่อกี้นี้เดี๋ยวให้เขาจัดการให้ทีนึง รอแป๊บนึงนะ
ร้อนนะ เนี่ย ไม่ร้อนหรอ
อุ่นๆ
เขาให้ไปบีบมะนาวลงไปในซุปพี่
อันนี้เติมน้ำมะนาว
มันคืออะไร
กำลังตรวจสอบโอเค
มันคืออะไรนะคะ
รอแป๊บนึงนะฮะ
เป็นซุปปลาค่ะซุปใส
ซุปใส
จะเค็มนัวๆนิดนึงบีบมะนาวลงไปแล้วมันจะอร่อย
จริงเหรอคะ
น้องจ๋าพี่ขอชาเขียวเย็นอีกแก้วหนึ่งครับ
ไม่น่าผัดอยู่อันนี้ทำอยู่แล้วเหรอ กินไปยัง
กินแล้ว เดี๋ยวหนูบีบให้พี่หมี
Cannot buy because I don't have money. <laughs>
กินข้าวโต
<laughs> It's okay.
อ๋อมีเห็ดหูหนูอยู่ในนี้
No ซัก
ถ้าสมมติว่าหลังจากพี่ฟ้าลงไลฟ์ไปแล้วอะ เรา F ย้อนหลังกันได้เรื่อยๆเลยนะ รู้ปะ F ย้อนหลังกันได้เรื่อยๆเลยนะคะบัตร 3,500 บัตร 1,500 นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราเจอกันที่
นิ่มแบบนุ่ม
ยงสงวนนะคะใครอยู่อุบลมาเจอกันนะบ่าย 2
รับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ
อร่อยไหมอร่อยค่ะ
ซุปอร่อย
อันนี้เนื้อเหรอ
เนื้อ
อุ๊ยเก๋นะ
เกินคาด
อืม นัวจริง
ทุกคน เดี๋ยวอีก5 นาทีพี่ฟ้าจะไปแล้ว F กันได้เรื่อยๆนะหลังจากลงไลฟ์แล้วอ่ะ รู้ไหมคะ มีเพื่อนบอกเพื่อน มันเหมือนพาตัวเองมา อยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆด้วยแหละใครที่รู้สึกเหงารู้สึกแบบเราจะหา feel งานวัดรำวงเต้นในกรุงเทพอะมันยากมากเลยทุกคนมาเต้นด้วยกันเรามาสนุกด้วยกันแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะในวันที่17กุมภาพันธ์รักทุกคนนะคะแล้วก็ตอนนี้ใครอยู่อุบลราชธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงมาเจอกันตอนบ่าย 2ถึงบ่าย 3นะคะที่ยงสงวนกับงานซิตรานะคะ Have a good day guys. Love you so much. See you.